พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รักพระอานุภาพที่ให้ผลแท้จริงของศีลล้างบาปอยู่ที่ความเชื่อไม่ใช่อยู่ที่รูปแบบพิธีกรรม เปาโลมองเห็นถึงความสำคัญนี้ท่านจึงสอนว่า สาระของศีลล้างบาปไม่ได้เป็นหนทางแห่งการอภัย แต่เป็นการนำสู่ผู้ที่จะสามารถประทานการอภัย ดังนั้นการรับศีลล้างบาปไม่ว่าจะมาจากใคร ย่อมได้รับผลเหมือนกันเมื่อผู้รับมีความเชื่อในผู้ที่ยอมตายบนไม้กางเขน หรือที่เปาโลสอนว่า ความรอดมาจากกางเขน เปาโลยืนยันเรื่องสำคัญนี้ในการเทศสอนชาวโครินธ์ ท่านไม่ได้ใช้ถ้อยคำที่แสดงสติปัญญาความรู้ เพราะท่านเชื่อว่าประสิทธิภาพที่แท้จริงมาจากพระวาจา การวางใจในปรีชาญาณของมนุษย์จึงทำให้ไม่ได้รับผลที่มาจากพลังแห่งพระวรสาร เพราะกางเขนของพระคริสต์เจ้าไม่ได้เผยพระอานุภาพ พลังที่มาจากกางเขนกับปรีชาญาณของมนุษย์นั้นต่างกัน ผู้ที่จะต้องพินาศมองว่าเป็นความโง่เขลา ส่วนผู้ที่จะได้รับความรอดจะเห็นว่ากางเขนนั้นเป็นพระอานุภาพของพระเจ้า เปาโลได้เทศพระวรสารสอนถึงกางเขนที่เป็นพระอานุภาพ ซึ่งเมื่อคริสตชนรับฟังพระวาจาด้วยความเชื่อวางใจ และปฏิบัติตามก็จะได้รับผล เขาจะได้รับอานุภาพของพระเจ้าเข้ามาในชีวิต สิ่งที่เปาโลเทศสอนจึงเป็นสาระแห่งชีวิตจิต โดยเฉพาะเมื่อกล่าวว่า พระเจ้าทรงอยู่ตรงข้ามกับปรีชาญาณแบบมนุษย์ เมื่ออยู่ต่อหน้าพระเจ้าแล้วความปรีชาฉลาดของโลกกลายเป็นความโง่ ไม่สามารถนำมนุษย์ไปให้รู้จักพระเจ้า อย่างที่เรามักจะเน้นว่า ความรู้ความฉลาดของมนุษย์ที่ทำสิ่งต่างๆได้ กลับทำให้เขาละทิ้งพระเจ้า ทั้งที่พระองค์คือความช่วยเหลือที่จำเป็น เพราะพระองค์ทรงนำสู่พระประสงค์และวิถีทางของพระองค์ อย่างที่พระองค์ทรงช่วยให้รอดตามแบบที่พระองค์ทรงมีพระประสงค์คือทางกางเขน แม้คนทั้งหลายจะขอเครื่องหมายต่างๆ แต่เปาโลก็ไม่สนใจ เพราะท่านเลือกที่จะเทศสอนเพียงเรื่องกางเขน ด้วยท่านเห็นว่า เป็นเรื่องที่มาจากความรักยิ่งใหญ่ แต่คนที่คิดว่าตนฉลาดจะมองความรักและการเสียสละของผู้อื่นว่าเป็นความโง่ เพราะตนเองนั้นเห็นแก่ตัว จึงไม่กล้าที่จะให้อะไรกับใคร ทั้งนี้พวกเขากลัวว่าตนเองจะสูญเสียความมั่นคง จึงลืมไปว่าความคิดนี้เป็นความโง่แท้จริง เปาโลจึงแน่ใจว่าความโง่เขลาของพระเจ้ายังฉลาดยิ่งกว่าปรีชาญาณของมนุษย์ และความอ่อนแอของพระเจ้าก็ยังเข้มแข็งยิ่งกว่าพละกำลังของมนุษย์ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้รักด้วยหัวใจรักของพระเยซูเจ้า และยอมแบกกางเขนที่นำสู่ความรอดอย่างแท้จริง
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อพระรักถึงแล้วนั้น หันชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด